สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระหมาแมวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรคในช่วงหน้าฝนของสุนัขและแมวกันค่ะ โรคที่หนึ่งนะคะ พยาธิเม็ดเลือดค่ะ หรือเป็นที่รู้จักกันอีกชื่อว่าโรคไข้เห็บนั่นเองค่ะ พยาธิเม็ดเลือดเนี่ยเราสามารถจะสังเกตได้จากอาการของน้องที่มีไข้สูง ซึมและเบื่ออาหารนะคะ ในการป้องกันเบื้องต้นนะคะ เราควรจะกำจัดเห็บหมัดบนตัวสุนัขค่ะ และสถานที่บริเวณที่น้องอาศัยอยู่ควบคู่กันไป หลังจากนั้นเนี่ยให้เราพาไปหาหมอตรวจเช็คพยาธิเม็ดเลือดนะคะ อย่างสม่ำเสมอค่ะ โรคที่สองนะคะก็คือโรคพยาธิหนอนหัวใจในแมวค่ะ โรคพยาธิหนอนหัวใจในแมวนะคะ ก็จะเป็นพาหะที่มาจากยุงค่ะ ที่เข้าไปกัดสุนัขหรือแมวของเราค่ะ อาการนะคะของโรคเนี่ยก็คือเบื่ออาหารอ่อนแรง มีอาการคล้ายๆกับแมวที่เป็นหอบหืดค่ะ บางรายนะคะ แมวอาจจะมีอาการเฉียบพลันในภาวะอักเสบในเรื่องของปอดของเขาค่ะ อาจจะมีไอและจามและหายใจลำบาก จนนำไปสู่การเสียชีวิต ปัจจุบันยังไม่มียารักษาโรคพยาธิหนอนหัวใจในแมวค่ะ ทางที่ดีเนี่ยหมั่นตรวจสุขภาพสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยจะติดโรคนี้ใช้เวลานานหลายเดือนกว่าจะแสดงอาการค่ะ โรคต่อไปนะคะก็คือโรคฉี่หนูค่ะ โรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะ เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหนูที่เป็นพาหะค่ะ แพร่กระจายผ่านทางน้ำที่มีการปนเปื้อนจากปัสสาวะของสัตว์ที่ติดเชื้อค่ะ และมีอันตรายสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรา ลักษณะของอาการโดยทั่วไปก็จะเซื่องซึมไม่อยากอาหาร ตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะเป็นเลือด ภาวะโลหิตจางนะคะ วิธีการป้องกันค่ะ ก็คือพาน้องสุนัขและน้องแมวไปฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโรคนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับสาระหมาแมวค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่มีสัตว์เลี้ยง